พี่หอมแก้มหน่อย
โอ๊ยไปไปไป
ฮาเด สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์จะมาทำคลิปแกล้งแม่กัน ก็ปกติต้องเกริ่นก่อนว่าแม่เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบเยแจ็คเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบแมว เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วีรกรรม เออเขามีวีรกรรมกับแมวเขาโดนเขามีวีรกรรมกับแมวเขาโดนแมวข่วนตรงนี้เออก็เลยเป็นแผลยันโตไม่หายเลยอุยพัดลมพัดผม นั่นแหละเขาก็เลย เขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยชอบแมวแล้วบังเอิญเบียร์อยากเลี้ยงแมวเบียร์ก็เลยเอาแมวมาเลี้ยงใช่ไหมคะเบียร์ก็เลยจะแกล้งแม่กัน โดยการที่จะให้ลิชชี่หอมแก้มแม่ ดูซิว่าแม่จะมีพฤติกรรมอย่างไรไปดูกันจ้า ตอนนี้แม่อยู่ในห้องครัวเหมือนจะซักผ้าอยู่ โอ้โอ้โอ้ Bobby อยากให้อาบน้ำยัง
เฮ้ยแม่เอาแมวเข้ามาในบ้าน เฮ้ยแม่เอาแมวเข้ามา แม่เอาแมวเข้ามาทำไม
นี่
ฮะ
ก็เดี๋ยวผ้าถูพื้นนะกูไม่เอาแล้วอ่าอ่าอ่าอันนี้ไม่ให้ถูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ้าคืนนี้จะถูไหม
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ถ้าสมมติคืนนี้ถูนะอ่ะกูให้สีชมพูไป
เลยโอเคแล้วเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่ เพราะวันนี้กูได้กลิ่นแล้วกูไม่เอาอะเดี๋ยวมาถูในบ้านแล้วกลิ่นมันฟุ้งกระจาย โอเค
บ่นลิชชี่อ่ะ
รู้ป่ะ ฮะ
บ่นลิชชี่ทำไม
ไม่ไม่ได้บ่นแต่ว่า
อ่ะคุณยาย
โอ้ไม่เอาอ่ะ
คุณยายให้ลิชชี่หอมแก้มหน่อย
โอ๊ยไปไปไป
ให้ลิชชี่หอมแก้มหน่อย
โอ๊ยไปไปไป
ชี้หอมแก้มหน่อยโอ๊ยไปไปไป
คุณยายอย่าเพิ่งหันหน้ามานี่ก่อน
ไม่ ไม่ไม่
ให้ แล้วแล้ว เอามาถือก่อนถือก่อน
ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่หยิบไม่เอา
อ่ะ
ไป
ให้ลิชชี่
ไป ไป
สองใบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนลูกโอ้ สองใบคุณยายไม่ให้หอมเว้ย
ไม่เอา ไม่เอาไปไกลๆไป
สามใบอ่ะสาม
ไป ไปไกลๆไม่เอา
ให้ลิชชี่หอมแก้มหน่อย
ไม่เอาไปไกลๆเบียร์ยังบอกเดี๋ยวก็หักหัก ไป หัก
สี่ใบคุณยายยังไม่เอาอะค่ะ
ไปไปไป
ทำไงดีอะครับ
ยัง ไปยัง เอา
ให้ลิชชี่หอมแก้มหน่อยแล้วให้ไปละ
ไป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 
เอ๊ะเดี๋ยวมันหมดโปไม่รู้นะ
ไม่เอา เอ้ยมีหกใบแล้ว
ไม่เอาไปบอกว่าให้ไปไกลๆไปจะตากผ้าไม่เอา
ลิชี่ อุ้ยอุ้ยลูกลูกเร็วเร็ว หกใบแล้วนะ
หกใบก็ไม่เอาไม่หอมไม่หอม
บิงมาจับน้องหน่อยลูกเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
บิงมาอุ้มน้องหน่อย แป๊บนึงเร็วๆเข้าน้องปีน
ถอย
หกใบไม่เอาหรอแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หกใบแล้วยังไม่เอา อ่ะ เจ็ดใบแล้วนะ
ไม่เอาบอกว่าออกไปไกลๆยัง
โอ้ย
ได้ยินไหมเนี่ย
เจ็ดใบแล้วนะแม่
จะตากผ้าไม่
อ่ะถ้ามันหมดถ้าไม่เอาคือมันหมดโปรแล้วนะ
เอาหมดตัวก็หมดไปเถอะไม่เอาหรอก
ไม่เอาแปดใบแล้วนะแม่ไม่ไม่แปดใบแล้วนะค่ากับข้าวมาไม่เอาอะ แปดใบเก้าแปดใบแต่ว่าไม่เอาเก้าใบแล้วนะแม่งั้นแม่ แม่เอาค่ากับข้าวต่อให้ค่ากับข้าวไม่เอาอะสิบใบแล้วยังไม่เอาแค่เนี่ยแค่หอมแก้มลิชชี่ลิชชี่หอมแก้ม สิบใบแล้วนะแม่ไม่เอาไม่เอา
สิ้นเดือนก็ได้พันเดียวอ่ะ
สิบเอ็ดใบแล้วนะอ่ะสิบเอ็ดใบแล้วนะ
ค่า
จะหมดโปรแล้วนะอ่ะพูดแค่นี้ว่าจะหมดโปรนะสิบเอ็ดใบยังไม่ให้ให้ลิชี่หอมใช่ป่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
เอาค่ากับข้าวมาเลย
อ่ะไม่เอาแล้วนะไม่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 ไอ้นี่แล้วนะหมดโปรไม่รู้นะ
เออ
อ่ะให้อีกใบหนึ่งอ่ะ ชิบหายแล้วหมดกระเป๋ากูแล้ว สิบสองใบแล้วค่ะ
โอ้โห
สิบสองใบอะหมดแล้วนะมันไม่มีแหลมแล้วนะถ้าเก็บใส่กระเป๋าคืออดนะ
ค่ากับข้าวมา
ให้ลิชี่หอมแก้มไหม
โอ้โห
เอาไหมเนี่ย
ออกไป ตังอะเอาแต่กูไม่ไม่ให้หอมไม่เอา
สิบสอง มันหมดโปรแล้วนะแค่แค่พันสองนี่หมดแล้วนะ
ตังอะเอาแต่ไม่ให้หอมอะไม่เอาอะ
อ่ายังไงก็จบนะครับจบ
ตังอะเอา
ไม่ให้ลิชี่หอมแก้มก่อน
ไม่เอา
ดูค่ะเพื่อนๆโอ้ Bobby เอ้ยลิชชี่ ลิชชี่เราจะน่ารักคุณยายไม่ให้หอมแก้มนะคะโหก็เสียดายเงินพันสองอุตส่าห์จะทำคอนเทนต์ให้คุณยายรักลิชชี่
ไม่เอาอ่ะ
จะเก็บแล้วนะ
ไม่เอา
จะเก็บแล้วนะ
ไอ้พิงหอม
หน้ามา
คนลุกก็ได้คนลุกก็ได้คนลุกก็ได้
เร็วเร็วนิดเดียวนิดเดี้ยวนิดเดียวอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
คุณยายให้ลิชี่ของเอาไปค่ะรางวัลให้คุณยายค่ะเออื
อ
อ่ะคุณยายรับค่ะ
ม เอาเว้ย ไป เดี๋ยวทำเขาเริ่มขนลุกแล้วเนี่ย
โอเค วันนี้เราจะจบคลิปแกล้งคุณยายเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เบียร์จะทำอะไรแกล้งคุณยายอะไรอีกเดี๋ยวลิชชี่ลิชชี่จะแกล้งอะไรคุณยายอีกคะ
นี่
ไปแล้วนะคะลิชชี่หัวบากบ๊ายบาย